คณะผู้แทนจากมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน และคณะผู้แทนจากรัฐบาลสปป.ลาว ได้ประชุมร่วมกันณนครหลวงเวียงจันทน์ของลาว เพื่อหารือวิถีทางยกระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นโดยท่านหลี่ปริงจวิน ผู้ว่าการมณฑลกุ้ยโจว ท่านอูเดชสุวรรณวงศ์ประธานสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว และคณะเจ้าหน้าที่จากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เหล่าผู้เข้าร่วมการประชุมได้เสนอแนะศักยภาพและความร่วมมือระหว่างสองฝ่ายในด้านโลจิสติกส์ การขนส่งทางรถไฟ ปุ๋ย ไฟฟ้า การเกษตรและการท่องเที่ยว รวมถึงสินค้าอื่นๆ ท่านอูเดชกล่าวครับว่าการประชุมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับความสัมพันธ์สองฝ่าย โดยสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว จะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนฉันมิตรกับจีน ด้านท่านหลี่แสดงความหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะใช้การประชุมครั้งนี้เป็นโอกาสเพิ่มพูนความเข้าใจ และส่งเสริมความร่วมมือในระดับสูงและกว้างขวางยิ่งขึ้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว